เส้นบ้านขามนะครับจากเส้นบ้านขามมาโนนสูงมาได้แล้วครับ น้ำลดลงมากนะครับก็เพราะนั้นก็ อยู่บริเวณบัวนะครับเมื่อกี้รถมาหลายคันนะครับ มีทั้งไปและมานะครับรถปิกอัพสูงได้แต่รถเก๋งไม่ควรไป นะครับเส้นนี้ ตอนนี้มีทั้งรถทั้งไปทั้งมานะครับเมื่อเช้าเห็นรถอบต.ลำกระหงมาส่งผู้คนในชุมชนนะครับ มาโรงพยาบาลมาทำธุระส่วนมากมาฉีดวัคซีนกันนะครับ เพราะนั้นก็ได้ โอเคครับสวัสดีครับ มันแต่ว่าเวลาไปเนี่ยรถมันติด มันค่อยๆไปนะครับรถมันยังมีน้ำท่วมขังอยู่แต่ช้าๆนะครับ ครับรถไปได้นะครับนู่นรถไปกันเต็มครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับ
ไปได้ไหมคะ
ไปได้ครับเดี๋ยวรถสูงมา
ถูกไหมอ่ะ
รถสูงไหมถ้าสูงไปได้
อ๋อ
ไปแต่ว่าก็
ลึก
เขา ก็ รถปิกอัพสูงไปได้เขาไปมาแล้ว
อ๋อโอเคไม่รู้แต่
ก็ทยอยไปรถติดทยอยขึ้น
กิโล
จากไหน
คะเนี่ยจะไปถึงแค่ไปขามสแกแสงอะ
จากนี้ไปการพระแกแสงใช่ไหม20 โลครับ
โลแล้ว
20 โล
โลแล้วน้ำจะท่วมอย่างนี้กี่โล
ประมาณแค่โลครึ่ง
อ๋อ ตรงนี้ก็ไม่ท่วมแล้วเนี่ย
แล้วข้ามทางรถไฟขึ้นโค้งนะขึ้นโค้งบนแล้วก็ลงแล้วก็เลยตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งตรงนั้นสำคัญสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อ๋อค่ะ อ๋อแต่ก็น่าจะไปได้เนาะ
ตามไปได้
ได้
ไม่เกิน2 โลครับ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 เชิญครับ
ค่ะ
ครับ มาได้นะครับแต่อยู่บัวสามนั่นอยู่แถวลานเสน่ห์ นะในขวามือขวดบัวนะครับไปได้นะครับไปได้แต่ก็ระมัดระวังหน่อย ขับช้าๆนะครับ ขับช้าๆนะครับเข้าบ้านเข้าบน <laughs> ขอบคุณครับ